สวัสดีครับผมสิบตรีสมศักดิ์ เมสุสินในวันนี้นะครับเป็นวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 ซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จ พระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรในวันนี้นะครับมณฑลทหารบกที่ 24 โดยชุดชบกร จะปฏิบัติภารกิจทำความดีเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครับ
จากหยดน้ำ เป็นฝนพรำโปรยปลาย คือฤดูกาล โลกนี้ยังคงหมุนไป ไม่มีอะไรที่มันจะยืนยาวเท่าความผันเปลี่ยน
วันนี้นะครับเราก็จะมีกิจกรรม
บางทีเราอาจเรียนรู้คุณค่าไอแดด
Army Delivery นะครับไปเยี่ยมผู้ป่วยติดเตียง แล้วก็ผู้ยากไร้ในชุมชนรอบค่าย เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
จะยิ้มรับมันวันที่ใจอ่อนแอ แม้ทุกเรื่องราวมันยังคงโหดร้ายสุขทุกที่เราพบผ่าน มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปกอดไว้ทุกความมองมน ไม่ว่าจะร้ายดีชีวิตยังคงสวยงาม ใจ อาจจะยังมืดมิด แต่คงไม่นานที่ความรักจะกลับหวนมา อีกครั้งหนึ่ง โอ้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าคำนี้ไม่มีหมู่ดาว ระบายประกายความฝันของเราบนฟ้า
นายสมจิตวรเติมครับประธานชุมชนหนองกว้างสองครับขอขอบพระคุณท่านผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 4 นะครับ และคณะทีมงานที่มามอบความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ วันนี้ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
ชัยโยแม่ชัยหมอด้วย
สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณแม่เด้อได้ค่ะ ได้ค่ะ ให้
ค่ะ
ลูกอย่ามีภัย
สาธุ
มีความสุขความเจริญ
ในวันนี้นะครับสำหรับทีมชุดปฏิบัติการกิจการพลเรือนพร้อมด้วย Army Delivery และจิตอาสา 904 นะครับได้ออกปฏิบัติกิจกรรมนะครับช่วยเหลือประชาชนเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สำหรับวันนี้นะครับพวกเราขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆ อะไรมากมายเดี๋ยวเราจะ ประชาสัมพันธ์ไปยังทางเพจ Facebook ฝากทุกท่านติดตามด้วยนะครับทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสมณฑลทหารบกที่ 24 เป็นหนึ่งด้านการบริการสวัสดีครับ
มันคือชีวิตของเรา แม้ทั้งหัวใจมันยังคงทรมานแม้ว่าน้ำตายังไม่แห้งเหือดไปก่อนไว้ทุกความมองมนไม่ว่าจะร้ายดี ชีวิตยังคงสวยงาม